สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดปิดฉาก สามสิบสาม ปี มารีกอฟบางปูตกงานกว่า สองพันหกร้อย คนกอดร่ำลาครั้งสุดท้ายวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าเพจ เฟซบุ๊ก เครือสหพัฒน์แหลมฉบังชลบุรีได้โพสต์คลิปพนักงานของบริษัทแมรีกอทจิวเวลรี่ประเทศไทยนิคมอุตสาหกรรมบางปูจังหวัดสมุทรปราการกำลังร่ำลาและเก็บข้าวของเดินทางกลับบ้านเนื่องจากโรงงานปิดเพื่อยุบไปใช้โรงงานผลิตที่นิคมอุตสาหกรรมไฮเทคบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแทนอันเนื่องมาจากผลกระทบของโควิดซึ่งบริษัทดังกล่าวเปิดทำการมาแล้วถึง สามสิบสาม ปีและการปิดตัวลงในครั้งนี้ทำให้พนักงานในโรงงานกว่า สองพันหกร้อย คนต้องตกงานทันทีโดยก่อนหน้านี้เพจ เฟซบุ๊ก สังคมโรงงาน วี สอง ก็ได้โพสต์ภาพบรรยากาศบริเวณหน้าโรงงานที่มีพนักงานรวมตัวกันเพื่อร่ำลาพร้อมข้อความว่าปิดตำนานจิวเวลรี่นิคมบางปูย้ายไปรวมสาขาอยุธยาขอให้โชคดีนะทุกคนขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ